ถนนคนดีสอง
ฝนสาดซัดจนเหน็บหนาวหากเธอเหงาเมื่อยามไม่มีผู้ใด อยากให้เธอรู้ว่ายังมีใจ เป็นห่วงเป็นใยยามที่เธออ้างว้าง หวังเพียงหวังที่อยากเห็น ที่เธอเป็นเดินไปถูกเส้นถูกทาง ก็แค่ความรักจากใจคนสร้าง ก็แค่ความหวังความฝันคือนิยาม ให้เป็นดอกรักที่งอกงามอยู่กลางดวงใจ ให้เป็นดอกไม้ที่แต้มเติมให้โลกสวยงาม ฝากความคิดถึงให้เธอทุกโมงยาม ฝากความรักที่มันงดงาม เมื่อยามที่ใจเราคิดถึงกัน ทางชีวิตยังยาวไกล อีกมากมายให้เธอได้ฝ่าได้ฝัน เพื่อจุดมุ่งหมายงดงามเธอฝัน ดอกรักจะบานกลางดวงใจคนรอ
หลังจากที่เราตามอาจารย์มาจากบ้านนะครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงที่สถาบันวิทยาเขตนะครับ ก็เป็น
เป็นผมเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆครับ
รุ่นรุ่นที่อะไรอาจารย์
รุ่นที่หกครับ
รุ่นที่หก
รุ่นรุ่นที่หก
นะฮะ
ครับ
ลองย้อนกลับไปกี่ปีแล้วครับ
ก็ กลับไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ
ยี่สิบปีที่แล้ว
ครับ ผมผมจะอยู่ติดตามอาอาจารย์นัยยะเนี่ยไปตัดสินกีฬาตลอด
อืม อืม
อาจารย์อาจารย์จะเป็นคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็สอน
อืม
สอนทุกอย่างสอนเทคนิคการตัดสินสอนเทคนิคการเป็นผู้เล่น
อืม
สอนเทคนิคแม้กระทั่งชีวิต การใช้ชีวิต อยู่ฮอน
กีฬาที่ที่ตัดสินนี่คือกีฬาที่พี่ถนัดเลย
อ่า ก็ตะกร้อครับ
ตะกร้อนะฮะ
ครับแต่ว่าวันนั้นผมจำได้ไม่มีคนลงตัดสินฟุตบอล
นะ อืม
อ้าวแพะ เองลงไปตัดสินเป็นไลน์แมนให้เขาหน่อย
อืม
เดี๋ยวครูจะนั่งดู
อื
<laughs> ผมก็ลงไป
ม ครับ
แกบอกโอ้ดีมากเดี๋ยวให้ผ่านเลย
ครับ
<laughs> ผมจำได้ผม
นะฮะ
ไปตัดสินที่นครนายกครับโรงเรียนนครนายก
อืม ครับ
พิทยาคม
วันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นศิษย์ของอาจารย์นายบุญประสิทธิ์นะครับพูดถึงอาจารย์ให้ฟังนิดนึงครับว่าเป็นคนอุปนิสัยยังไง
เป็นคนเอื้ออาทรครับ
อืม
รักลูกศิษย์
ครับ
แล้วก็เห็นลูกศิษย์ทำอะไรไม่ถูกจะบอก
อืม
โดยเฉพาะในในเรื่องของการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ครับ
อันนี้ถูกอันนี้ไม่ถูกอันนี้ทำอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำท่านจะสอนตลอดแม้กระทั่งเราไปเรียนเรากลับออกมาแล้วผมยังคิดถึงท่านอยู่ตลอดแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม อืม
ผมก็เป็นครูก็เลย สร้างสมอุดมการณ์จากที่ท่าน
ครับ
ได้ได้ได้ให้มานะครับ
วันนี้มาขอบคุณ
ครับมาขอบคุณวันเกิด
นะฮะวันเกิดมากับลูกสาวสองคน
ครับลูกสาวสองคนแล้วก็แม่บ้าน
แล้วก็ แม่บ้านนะฮะปัจจุบันก็ทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ ครับเป็นครับเป็นครูอยู่ที่ร้อยเอ็ด
นะฮะ ติดตามฟุตบอลกระลอกขาวบ้างไหม
อ๋อเป็นครับเพราะว่าพี่ชายจะเป็นนักฟุตบอลอาวุโสของกระรอกขาว
อืมกระลอกขาวเจ้าสนามนะครับเอาละครับนี่เป็นศิษย์อีกหนึ่งคนครับของอาจารย์นายบุญประสิทธิ์ครับ
ครับ
ให้เป็นดอกรักที่งอกงามอยู่กลางดวงใจ ให้เป็นดอกไม้ที่แต้มเติมให้โลกสวยงาม ฝากความคิดถึงให้เธอทุกโมงยาม ฝากความรักที่มันงดงาม เมื่อยามที่ใจเราคิดถึงกัน หนาวเหน็บหนาวให้อด
อาจารย์ครับเป็นศิษย์รุ่นไหนครับ
รุ่นรุ่นที่เจ็ดครับ
รุ่นที่เจ็ด
รุ่นที่เจ็ดก็รุ่นนั้นที่ก็มีอาจารย์สุชาติสารผลที่ที่ที่ยัง
อืม
อยู่ในกลุ่ม กีฬาที่ดังๆอยู่นะฮะที่ทำในเมือง
อื ม อืม
ในกรุงเทพอยู่
อืม
นะที่เป็นหลักให้เป็นแกนให้กับรุ่นเราอยู่นะฮะสุชาติสารผล
ย้อนกลับไป กี่ปีนะอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์
โอ้
ตั้งที่เรียนอยู่ที่นี่
โอ้ยี่สิบกว่าปีนะ
ยี่สิบกว่าปี
ครับ
นะอาจารย์คนนี้ ที่เราจำได้ที่เรานำไปใช้เนี่ยคืออะไรที่แบบเรียกว่าฝังใจมากเลยในสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวในใจ
ก็ การทำให้เรา เอ่อเป็นคนที่รู้จักแพ้รู้จักชนะ
อืม
แล้วก็รู้อภัย
อืม
นะในการทำทีม ขณะที่เราผมเป็นนักกีฬาของของท่านอาจารย์เนี่ย
อืม
ไม่เคยที่จะโวยวายผู้ตัดสิน
อืม
ไม่คือเขาจะสอนให้ให้รู้ว่าเออแพ้คือแพ้ นะครับไม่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 ได้ไป
มีน้ำจิตน้ำใจเป็นนักกีฬาที่ดีมีสปิริตนะครับนั่นคือได้จากอาจารย์
ครับครับเขาจะสอนให้เราเป็นครับผม ครับ
นะฮะ
แล้วที่การตรงต่อเวลาการทำแล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่น
อืมต้อง
นะครับอันนี้คือ
ต้องให้เกียรติกัน
ครับอันนี้คือแบบจำขึ้นใจแล้วก็นำไปใช้ปัจจุบันจนจนปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วก็ แล้วก็ เราก็ได้รับการยอมรับเหมือนกันตรงนี้นะ
นี่มางานวันเกิดอาจารย์นี่กี่ครั้งนะอาจารย์
อันนี้น่าผมน่าครั้งที่สองนะครับทั้งที่ผมจบไปเนี่ย
ครั้งที่สอง
ผมจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลแล้วก็ช่วงนั้นผมอาจจะยัง ไม่ไม่ค่อยมีความพร้อมเรื่องหลายๆอย่างอย่างบางที ผมอยู่ทีมชาติอีกสิบกว่าปีผมไม่มีโอกาสได้ได้มาเลย นะครับ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับช่วงนั้นอาจจะเริ่มตั้งต้นใหม่อะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับตั้งตั้งตัวแล้วมันมันไกลอะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองอะ มีความพร้อมแล้ว มีพอพอมีที่จะกลับมาหาครูบาอาจารย์แล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆกัน
อาจารย์ได้เดินทางจากอุดรเลย
ครับ
อืม
มาออกมาตีห้า นะตีห้ามาก็
อืมนะ นี่ครับแต่ละคนครับที่เดินทางไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆนะครับไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่เขตปริมณฑลครับบางคนมาจากร้อยเอ็ดนะครับนี่ยังบอกว่ามาจากภูเก็ตก็มีด้วยนะฮะนี่อาจารย์สุพลนะครับนี่ก็เป็นอดีตผู้ฝึกสอนของอุดรธานี เอฟ ซี
ครับ
นะครับเดินทางมาจากอุดรนะครับขอบคุณศิษย์คนนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้ยินได้ฟังนะครับจากบรรดาศิษย์นะครับนี่ก็เป็นแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เดินทางมาอวยพรวันเกิดให้กับอาจารย์นัยยะบุญประสิทธิ์นะครับสนามแห่งนี้นะครับสถาบันการพละศึกษารังสิตนะครับได้สร้างศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่ามากมายจริงๆครับคุณผู้ชม
สายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เรา
ในขณะที่อาจารย์นายะนะครับกำลังวุ่นวายและสับสนกับบรรดาศิษย์ที่เดินทางมาจากแดนไกลมากมายนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็ผมขออนุญาตดึงอาจารย์นะครับมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะล่ำลากันไปอาจารย์ครับขอบคุณมากอาหาร
ครับ
นะครับ เป็นมื้อบ่ายก็แล้วกันนะมื้อเที่ยงเราก็ว่ากันไปแล้ว
ครับ ไปแล้ว
อาจารย์ครับเป็นไงบ้างลูกศิษย์แต่ละคนที่มาโอ้โหมาไกลบางคนก็มาจากร้อยเอ็ดจากโคราช จากภูเก็ตก็มี
ครับ กำลังจะถึง
นะฮะที่กำลังเดินทางเข้ามานะฮะเป็นไงบ้างครับแต่ละครั้งแต่ละปีที่ลูกศิษย์เขาได้พูดถึง
ครับ
บางทีอย่างก็บอกว่าตรงนี้เป็นเป็นคลองหมดเลย
ครับ
นะฮะตอนที่อาจารย์สอนเนี่ยกระโดดน้ำเล่นกันบ้างแล้วมั้งครับ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนที่เราสอนเขาเราเห็นเขาณวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ภูมิใจครับที่ได้เห็นเขามี มีได้พัฒนาเรื่องของชีวิตนะฮะ ก็จังเดิมเมื่อก่อนแล้วเราไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้โอ้เขาโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาได้ทำงานทำการ
บางคนเป็น เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเลยนะอ่า
ครับเป็นระดับ ครับ เราก็เราก็เป็นความภาคภูมิใจในตัวนะฮะครับเป็นความสุขลึกๆของครูนะฮะ
อ่า แต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังต้องเดินหน้าที่ต่อไปสำหรับ
<laughs> ครับ
เรือลำนี้
ครับ
ที่จะส่งลูกศิษย์ รุ่นแล้วรุ่นเล่ากันต่อไป
ครับ
นะอาจารย์อาจารย์ครับมีอะไรที่อยากจะฝากคนดูไหมครับว่า ในการปฏิบัติในการดูแลตนเองในการที่จะเป็นศิษย์ ดีๆในแผ่นดิน
ครับ ครับ ก็ครับ ก็ก็ผมก็แนะนำตลอดเวลานะครับในเรื่องของ นักศึกษาหรือเด็กที่มาเรียนนะว่าหรือเขาเป็นนักกีฬาเนี่ย ก็อยากให้เขามีความรับผิดชอบ ที่สูง นะครับมีวินัยนะครับวินัยนี่คือทั้งในตัวเองด้วยนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับไม่ใช่ว่าคือทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับต้องมีจิตวิญญาณของตัวเอง ครับต้องทุ่มเท ในการฝึกหรือในการเล่นกีฬาหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มีจิตวิญญาณตรงนั้นมีมีมีใจรัก ครับอย่าเล่นเลยเพราะว่าเขาเขาให้เล่นหรือว่าอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ ต้องต้องมาจากใจนะครับแล้วก็คาดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ เช่นเดียวกับนักกีฬาฟุตบอลของไทยเหมือนกันหรือที่ที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับถ้าทุกคนมีจิตวิญญาณที่จะสร้างหรือว่าจะทำกับมันเนี่ยผมว่าเราจะสำเร็จได้ในอนาคตครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือนายยะบุญประสิทธิ์นะครับอาจารย์ที่ฝึกลูกศิษย์ รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับผ่านพ้นกันไปนะครับบางคนก็กลับมาเยี่ยมอาจารย์ในวันนี้วันคล้ายวันเกิดนะครับแขกรับเชิญในสัปดาห์นี้นะครับถนนคนดีสองครับต้องบอกว่าเป็นคุณประโยชน์สำหรับแผ่นดินมากๆเลยนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ยังจะดูแลดิวิชั่นสองลีกภูมิภาคของปทุมธานีกันต่อไป
ครับก็ตั้งตั้งเป้าไว้ครับว่าจะต้องทำให้ได้
อีกหนึ่งฤดูกาลหน้า นะ
ให้ดีที่สุดเพราะว่าเราเราได้ได้วาง ตารางไว้แล้วหรือว่ารางวางนโยบายไว้แล้วนะครับกว้างๆว่าจะต้องทำให้ได้ครับ
ในฤดูกาลหน้า
ครับ
นะครับก็ติดตามผลงานนะครับปทุมธานีกบนยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสาม กับฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองซึ่งในฤดูกาลก็อยู่ในโซนภาคกลางและตำรวจครับวันนี้ผมชาวลิตย่อมดอนครับก็คงจะต้องลากันไปก่อนครับพร้อมกับอาหารพิเศษเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตทานร่วมกับอาจารย์ก่อนกันแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ผมครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
บนถนนที่ยาวไกลมองออกไป สุดปลายฟ้า
อาจารย์ของเราคนนี้คือถ้าพูดถึง
แสงตะวัน ส่องออกมา
ทักษะในการสอนหม่อนก็ชอบชอบอะไรมั่งชอบ
ดูสดใส
วิธีการแบบไหนของแก
การเลี้ยงบอล การหักหลบ
อืม
เธอ
พูดคู่ต่อสู้
อืม
แล้วก็การ ส่งหลังให้ผู้อื่นเล่นมั่งอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
น้ำตา ที่เคยไหล
นะฮะ รักอาจารย์ไหมครับ
หัวใจ
รักครับ
รักนะฮะ
ต้องไป ต่อ และนี่คือเรื่องราวของผู้ชายวัย ห้าสิบ กว่าครับคุณผู้ชมที่ยังดำเนินชีวิตอยู่กับแวดวงกีฬาและมีครอบครัวที่พออยู่พอกินมีลูกศิษย์ที่สืบทอดทางกีฬามากมายครับบนเส้นทางลูกหนังที่สร้างสรรค์ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าลูกศิษย์ต่างกล่าวขานพูดเป็นคำเดียวว่าอาจารย์ของผมชื่อนัยยะบุญประสิทธิ์
แสงไฟปลายทาง
ถนนคนดีสอง